ห้าโมงกว่านะครับจะหกโมง ก็มารับลูกสาว
ครับผม
ในระหว่างนี้นะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็จะทำการ อัปโหลดข้อมูล ขึ้นไปที่ YouTube สักหน่อยนะครับหลังจากกลับจากอำเภอมวกเหล็กมาวันนี้ ก็แนะนำให้ไก่ทำเอาเมาส์ รู้จักเมาส์ไหมครับ
รู้จักเมาเปล่า
เอาเมาส์เสียบ ไก่ ก็ได้เรียนรู้วิธี
เมา แปลว่าปากกับหนู
นะครับต่อโน้ตบุ๊กด้วยแล้วก็เปิด แล้วก็ตัวนี่ครับเสียบ พี่เทพเสียบหน่อย พัดลมเป่าอากาศ
ค่ะ
เพราะว่า เมื่อวานลูกสาวช่วยได้เยอะเลยนะครับส่งไลน์
ไหนเสียตรงไหนครับ
วันนี้ก็จะเอาขึ้นไลน์นะครับเพื่อให้ลูกสาวได้แชร์ข้อมูล
อืม
วันนี้วัน
รูบนหรือรูล่าง
อังคารที่สิบเจ็ด
นั่นแหละรูไหนก็เสียบ
นะครับ มิถุนายนสองห้าเจ็ด
เสียบได้
ไปพูดต่อหน้าหัวหน้าส่วนอำเภอเลยนะครับ นายกอบตนายกเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการต่อหน้าในอำเภอ
ทำไมไม่ได้
อะไรไม่ได้
เชิญมาร่วมงานเมาดิบ
ไม่รู้
นะที่ห้องประชุมอำเภอชั้นสองวันนี้ นะครับ ไปมาแล้วหลังจากนั้นก็ไปเยี่ยมบ้านของคุณโดโด
ทำไมมันแดง
เปิดเปิดพี่เทพ
พัดลมมันเสียบไม่ได้มันหลวม
มันไม่ได้เปิด มันไม่หลวมหรอกครับเสียบมาตลอดเลยจะหลวมได้ไง อ่ะเปิดนี้นะฮะเปิด
ต้องเปิดเครื่องก่อนพัดลมถึงจะทำงาน
ไปที่บ้านของโดโดไปเห็นแม่กับพ่อ กินเหล้านะ
บ้านเขาอยู่ไหน
แม่นี่ได้กินเหล้าหึงเลย
พ่อบ้านเขาอยู่ไหน
บ้านอยู่เลยทับทิม หมูย่าง หมู
เข้าไปข้างใน
เหรอ
หมูย่างตรงโกดังฮะบ้านบ้านพักคนงานโกดัง โกดังของคุณ ชื่ออะไรนะ คุณสำราญนะ
ยัง
สำราญอาหารสัตว์นะ ใช่ไหม ไปเจอน้องแพรนะจบรัฐศาสตร์
ถ่ายรูปมาด้วย
เป็นงานจิตอาสามากเลยนะครับ ขอบคุณมากได้ได้ทีมงานหนึ่งคนแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะส่งข้อมูลไปจะจะกดไลน์ไป นะลูกสาวหัวพ่อขาดไหมครับ ใช้ได้นะครับ นี่ก็ปฏิบัติการเหลือเวลาอีกสิบแปดวันครับนับถอยหลังแล้วนะครับ
<laughs> เปิดไปเลย
งานช้างนะเมาดิบและหักดิบ
ไหนเปิดตรงไหน
เสาห้าเจ็ดปีห้าเจ็ดที่ชัยสิริรีสอร์ทครับ
อ๋อน่าจะ
โอ้นี่ฮะ นักคอมคนใหม่นะ
ไหนเปิดตรงไหน
ไก่ปทุมคลองสองนะครับ
ครับ ไปตัวไหนครับ
ตอนนี้สมองตัวเองรู้สึกเป็นไงบ้างฮะ สมองครับ
เริ่มจะดีขึ้นครับ
เริ่มจะดีขึ้นนะ
ครับ
ความทรงจำ ใช้ได้ นะครับ
ครับ
กำลังสำคัญเลยนะฮะตั้งแต่ครอบครัวมีสุขสดใส
ครับ
นะครับ ฝนตกด้วยขนของแบกของ สู้ไหมฮะ
สู้ครับ
สู้แล้วไม่ได้เงินนี่ยังสู้อยู่ไหมฮะ
ยิ่งสู้ครับ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อ สังคมครับ
เพื่อสังคมโอ้โหนะได้ยินคำนี้แล้วชื่นใจจริงๆเลยนะครับ